สวัสดีค่ะพบกับการดูดวงความรัก 12 นักษัตรโดยหมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวปีระกานะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ไพ่ชุดนี้ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครอง คนคบคนคุยที่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนโสดหมอจัดมาให้ท้ายคลิป ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย แล้วก็ก่อนที่จะดูดวงหมอขอความร่วมมือจาก FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้ดูแล้วมันสะดุดมันค้าง มีเสียงไม่มีภาพ มีภาพไม่มีเสียงอะไรยังไง ช่วย คอมเมนต์แจ้งหมอนินด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่งจะมีคนมาแจ้งแล้วมาไล่เช็ค มันดูไม่ได้ ก็หลายคนนะ ทั้งที่เมืองไทยทั้งที่ออสเตรเลีย นั่นแสดงว่ามันมีปัญหา คิดว่าน่าจะเกิดจากโทรศัพท์มือถือของหมอที่มันเก่าแล้วนะคะ พออัปโหลดแล้วมันอาจจะ ความละเอียดมันไม่มากพอมันบกพร่องอะไรเหล่านี้ อยากจะซื้อใหม่นะ แต่ต้องขอเวลาในการ รวบรวมเงินรวบรวมรายได้ก่อน เพราะว่าทำ YouTube ไม่ได้รายได้ อย่างที่คุณคิดนะคะ 3 เดือน กว่าจะรวบรวมเงินได้$100ให้ Google น่ะโอนเข้ามาเมืองไทยได้ เพราะถ้าเกิดเงินไม่ถึง$100เขาไม่โอนให้นะคะ หมอใช้เวลาเกือบ6 เดือนนะกว่าจะได้$100คุณคิดดูอ่ะ700กว่าคลิปอ่ะเดือนหนึ่งออก14 คลิป ถ้าหากมี 12 นักษัตรด้วย ก็26 คลิปต่อเดือน ตกลงได้คลิปละ ตีเป็นเงินก็1เหรียญน่ะ1เหรียญหน่อยๆโอ้1เหรียญนี่ก็เยอะแล้วนะ อาจจะไม่ถึงอาจจะอยู่ที่ ประมาณ20 บาทนะคะต่อคลิปนะ กว่าจะรวบรวมได้ 3,000 บาท ใช้เวลา6 เดือนนะคิดดู มันไม่ได้ใครคิดว่ามียอดซับ 50,000 เนี่ย จะได้เงินไม่จริงนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณกดข้ามโฆษณาไหม แล้วก็มีคนยอดดูเท่าไหร่ ยอดดูแค่100กว่าคน200 300อย่าหวังว่าจะได้เงินอะไรเลย เนาะทำเนี่ยใจล้วนๆค่ะอ่ะจบมาเข้าสู่เรื่องดูดวงกัน ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ ขึ้นอัศวินถือไม้เท้าเหมือนกำลังพุ่งทะยานออกไปข้างหน้า กำลังมีเรื่องให้ตัดสินใจที่ จะกระโจนออกจากสถานการณ์บางอย่างในตอนนี้ แล้วมีสี่ถ้วยด้วยเหมือนมีเรื่องให้หงุดหงิดขัดข้องใจอะไรบางอย่าง ต้องเตือนตรงนี้นะคะ สำหรับคนปีระกาถ้าหากคุณกำลังอยู่ในช่วงของการ ออกนอกลู่นอกทางหรือเปล่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการบริหารเสน่ห์ไหมอย่าลืมนะคะคุณมีคู่อยู่คุณมีคนที่คุณหมายมั่นปั้นมืออยู่เพราะไพ่ของฝั่งเจ้าชู้เจ้าชู้และจิตใจที่เปลี่ยนไปของคุณเนี่ย มันมาอยู่ฝั่งคุณหมดเลย ไพ่จะบอกเรื่องสถานการณ์นะคะ ตอนนี้ ชาวระกา กำลังมีอะไรซุกซ่อนกุ๊กกิ๊กซุกซนอยู่ในหัวใจความรู้สึก มีเรื่อง เบาๆนะความรู้สึกของสีถ้วยเบาๆคือคุณอาจจะกำลังหงุดหงิดใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจ แรงขึ้นมาหน่อย ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับ คู่รัก เหมือนมันเปลี่ยนไปจากเดิมมันไม่เหมือนเดิมเหมือนถอดใจเหมือนเบื่อเหมือนเซ็ง ไปจับคู่นะคะว่าเลเวลของคุณเนี่ย กำลังอยู่ในช่วงของการเบื่อเซ็งจนอยากทำอะไรกุ๊กกิ๊กนอกอกนอกใจอะไรหรือเปล่า ถ้าหากมันจะเป็นอย่างนั้นยับยั้งชั่งใจนะคะเพราะในฝั่งคู่รักคู่ครองเนี่ยขึ้น The Star ขึ้น King เหรียญขึ้น10เหรียญ คู่นี้ถ้าหากมีการถอยความสัมพันธ์มีการแยกกันอยู่หรือว่าความสัมพันธ์มันดูห่างเหินไปจากเดิมไม่เหมือนเดิม เขาดู เหมือนจะปลีกวิเวกมากขึ้นมีโลกส่วนตัวเยอะขึ้นส่วนหนึ่งก็อาจจะจากการเหนื่อยงานก็ได้นะคะเพราะทั้ง10เหรียญทั้งคิงเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ให้ความสำคัญเรื่องครอบครัวเรื่องความรักและถามถึงหัวใจที่เขามีให้ The Star เมื่อไหร่ที่เป็นความรักแล้วมีคู่อยู่นอนเคียงกันเขาบอกว่า The Star คือคนที่ค่อนข้างรักคู่ของตัวเองแต่จะมีข้อเสียก็ตรงที่ว่าอาจจะ แสดง ความเป็นตัวตนมากเกินไปจน เพราะว่าน้ำหนักของไพ่ธาตุดินมันสูงอะค่ะถ้าหากเป็นธาตุน้ำหมดนั่นก็คือเขาจะอ้อออดอ้อนอ้อแอะกับคุณอะ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นธาตุดินแล้วเป็นคิงถือเหรียญ น้ำหนักมันอาจจะ ไปลงตรงที่ว่าทำงานมากแล้วก็ โรแมนติกน้อยมันเลยทำให้คุณอาจจะไม่พึงพอใจอาจจะ หงุดหงิดใจบ้างมาดูสถานการณ์ปัจจุบัน ดูความรู้สึกของไพ่3ใบนี่สิคะคนหนึ่งนึกถึงครอบครัวนึกถึงบ้านนึกถึงความรักแต่อีกคนหนึ่งรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นเบื่อหน่ายเซ็ง กำลังเล่นเกมอะไรเกี่ยวกับความรักอยู่กำลัง หาอะไรสนุกสนุกเล่นอยู่ ขอให้มันเป็นการเล่นเกมจริงๆนะคะเล่นเกมกดเกม Free Fire อะไรก็ตามหรือ เป็นการที่ใช้จ่ายเงิน ช้อปปิ้งคลายเครียด อย่าให้ถึงขั้นเล่นเกมความรู้สึกกับคู่รักนะคะ ถามว่าเมื่อเป็นอย่างเงี้ย ไม่ชอบแล้วไม่พอใจแล้วใจมันเปลี่ยนไปแล้วถึงขั้นจะเลิกไหมเมื่อมีสีไม้เท้าแล้วมี10ถ้วยอยู่ ไม่เลิกหรอกค่ะ ต่อให้คุณรู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งเปลี่ยนไปอาจจะเป็นตัวชาวละกาเองที่เปลี่ยนแปลงไปมีเหตุปัจจัยมีพยามารอะไรบางอย่างเข้ามาแทรก ปัจจัยที่ว่านี้ ไม่สามารถทำให้คุณทั้งคู่ เลิกลากันได้เต็มที่ก็จะหมางหมางเมินเมินซึ่งจะเกิดจากการกระทำของคนเดียวนะฝ่ายเดียวอาจจะเป็นคนปีระกาเองอาจจะเป็นคู่รักก็ได้ เกิดจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ไม่ได้เกิดจากคนทั้งคู่ ใครที่เป็นผู้บกพร่องใครที่ความรู้สึกเปลี่ยนไป ไม่รักคู่รักเหมือนเดิมมันเบื่อมันเซ็งมันอยากได้กลิ่นใหม่มันอยากมีสีสันในชีวิตมากกว่านี้ ลองเปิดใจคุยกันกับเขานะว่าอยากได้อะไรให้เขาปฏิบัติให้แต่ไม่ใช่ ทำแบบจับปลาหลายมือค่ะ แล้วก็ทำผิดศีลข้อ3อย่างนั้นมันไม่โอเค จะดีจะร้าย ความรักของคนปีระกาสำหรับคนมีคู่ คนปีระกาจะเป็นคนตัดสินใจมันเอง ผู้ก่อการใช้คำนี้ดีกว่าเพราะไพ่มันอาจจะสลับตำแหน่งอาจจะสลับพฤติกรรม กันก็ได้ผู้ก่อการจะเป็นคน ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหรือแย่ลงอยู่ที่ผู้ก่อการค่ะ มาดูคนโสดนะ คนโสดปีระกาเป็นอย่างไรบ้างสามดาบปักอกฉึกฉักเลยโอ้ย สงสัยเพิ่งจะอกหักมาใหม่ๆ10เหรียญมาซ้ำนะคะ อ่ะมันขึ้นมาพร้อมกันทำไงดีล่ะ1 2 3 4 5มาดูไพ่ที่แนะนำนะคะ คิงถือดาบ The World มาซ้ำค่ะ สามดาบปักอกมาซ้ำอีก คนโสดไม่ต้องฟังละ <laughs> เดี๋ยวหมอตั้งไพ่ให้ดูชัดๆนะคะ เอาละค่ะได้มาแล้วไพ่คนโสดปีละกา ไพ่มาซ้ำ2ใบมี The World แล้วก็มี3ดาบซ้ำเหมือนกัน แล้วไพ่คุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนโสดนั่นก็คือ3ดาบอารมณ์ความรู้สึกตอนนี้เหมือน กำลัง เคลียร์ปัญหาเก่าอยู่ ถ้าท่านใดที่เป็นโสดตอนนี้แผลใจมันเหมือนยังรักษาไม่หาย มันเหมือนยังจำความเจ็บปวดได้เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเหมือนคนเข็ดขยาดความรักนะคะ ตอนนี้เอาจริงๆไม่เปิดใจรับใครหรอก แต่ เหมือนชะตาชีวิตมันเล่นตลก กับมีความรักที่ดีเข้ามา มีคนคนหนึ่งที่มาเลียบๆเคียงๆจีบ มองดูเรามานานแล้ว อาจจะ เป็นคนที่คุ้นเคยกัน คนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าแต่งตัวดีเนียบ สงวนท่าทีค่ะ ไม่ใช่นักพูดนักเจรจาอะไร แต่ก็มีเสน่ห์ในตัวเองแหละอาจ จะดูทึ่มมะลื่อสักนิดนึง เป็นคนนักวางแผน ไม่เก่งเรื่องการแสดงออกสักเท่าไหร่นัก ถือว่าเป็นคนที่ใช้ได้นะคะ เมื่อเป็นเรื่องของความรักแล้วเนี่ย แต่มันจืดชืดมันออกแนวน่าเบื่อเท่านั้น ไอ้พวกเหรียญเนี่ยมันน่าเบื่อ สีสันมันไม่ค่อยฉูดฉาด ถ้าหากคบแล้วนะ ข้อดีก็คือมั่นคง สถานการณ์ปัจจุบันสายสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ ถ้าหากคบกัน ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับของสังคมรอบข้าง ลืมไป10เหรียญมาซ้ำ ชัดเจน คนรอบข้างและครอบครัวเห็นด้วย เป็นที่ยอมรับคนคนนี้ แต่ อีกคนหนึ่ง เป็นสายสัมพันธ์ที่ดีก็จริง แต่เป็นการดีที่ไม่เปิดรับเต็มที่เท่าไหร่นะ ไอ้ใบอะไรที่มันล้อมอยู่เนี่ย มันเป็นตัวบอกว่า ก็เปิดให้รู้ให้เห็น พูดคุยเฉพาะในสิ่งที่ฉันอยากให้รับรู้เท่านั้น เขาเรียกว่าสงวนท่าที ยังไม่เปิดใจเต็มที่ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่ แล้วในที่สุด ก็จะต่างคนต่างไป ซึ่งไพ่ชี้แนะแนะนำบอกว่า คนคนหนึ่ง มีความตั้งใจจริง มีความ อยากจะเริ่มความสัมพันธ์จริงๆ มี The World มี King ถือดาบชัดเจน แต่ในความชัดเจนมันเป็นความชัดเจนที่น่าเบื่อ คิงถือดาบเมื่ออยากเป็นเจ้าของนี่แสดงชัดเจนนะคะ จู่โจม แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หึงหวง แสดงออกชัด แต่ในขณะที่อีกคนบอกว่า จะแสดงออกยังไงก็อย่าล้ำเส้น ฉันมีเส้นให้เธอยืนอยู่แค่ตรงนี้ อย่าก้าวเท้าเข้ามา อย่าแหลมเข้ามา เดี๋ยวชกหน้ากลับไป มันทำให้ความสัมพันธ์จบที่สามดาบนั่นก็คือ มันไปกันไม่รอด เพราะอีกคนหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจจริงๆ ต้องการ ก็เรียกว่าต้องการสเปซ ต้องการพื้นที่ค่ะ ถ้าคิดจะจีบคนปีระกาในรอบนี้ถ้าใครมาส่องนะคะ อย่ามาประชิดติดตัว อย่ามาแสดงความเป็นเจ้าของ ต้องให้พื้นที่ ต้องเคารพเขา ให้เขาเคลียร์แผลใจให้ได้ก่อน ให้เขาเคลียร์ทุกอย่างได้ก่อน ว่าตอนนี้เขาไม่ไว้วางใจอะไรใครทั้งนั้น ถ้าใครจะเข้ามา เพราะอดีตที่ผ่านมาของเขามันก็ร้ายแรง จนเขาจดจำมันไม่ลืมเลือน ไอ้ส่วนกองเชียร์จะเชียร์ยังไงก็เป็นคนรอบนอกก็เชียร์ไปสิ ไม่มีผล เพราะตัวตนของเขา เขายังสงวนท่าที เขายังไม่ให้ใครเข้ามา ในราชอาณาจักรของเขา ถ้าใครมาส่องแล้วคิดจะจีบคนปีระกา ถ้าอยากได้ใจเขาจริงๆ คุณต้องให้เวลาเขาค่ะ อย่างน้อยๆก็ เรียนรู้ดูใจกันสัก 2-3 เดือน เขาอาจจะเปิดใจให้คุณก็ได้ แต่ถ้าคุณแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแสดง จุดยืนของคุณ ต้องการคำตอบโดยเร็วบอกเลย ผิดหวัง และความสัมพันธ์เนี่ยจบไม่สวยด้วยบอกเลย สำหรับคนโสดอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ปักนี้คนที่มีคู่ ก็ยังพอที่จะประคองกันไปได้ ต่อให้คุณ ชาวระกาไม่อยากอยู่กับคู่แค่ไหน แต่คู่ก็ไม่ปล่อยเพราะเขาก็รักคุณ ไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆ ในฝั่งของคนโสดถือว่า คนนี้เป็นความรักที่ดีเหมือนกันนะ แต่ออกจะทำให้คุณรู้สึกว่าล้ำเส้นไปหน่อย คุณยังไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาก้าวก่ายกับความเป็นส่วนตัวมากจนเกินไป ก็ลองค่อยๆคิดพิจารณานะคะ ถ้าหากจะจบก็ค่อยๆจบ อย่าจบกันแบบรุนแรง เพราะ10ดาบ3ดาบมาเวลาจบแล้วมันจะมองหน้ากันไม่ติดเดินสวนกันก็ไม่ได้เลยแหละ มัน เขาเรียกว่าจบไม่สวยนะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID LINE ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง ถ้าหาก คลิปนี้เป็นประโยชน์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ เอาแบบ fair win-win เลยก็คือ ไหนๆดูแล้วก็กดแชร์เป็นค่าครูให้กันหน่อยก็แล้วกันเนาะ แล้วถ้าคลิปสะดุดมีปัญหาอะไร คอมเมนต์แจ้งหมอด้วยนะคะ หมอจะได้รู้ตัวแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ